อ่ะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการ GORNFER ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ กันในเกม ซี เอส Strike นะครับ ModPB นะจ๊ะ <coughs> วันนี้ ก็ พี่กรณ์จะมาสอนนะครับ ทริคการเปลี่ยนสีของ ไอเทมประมาณนี้พก นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนสีให้มัน เราอยากรู้วิธีการเปลี่ยนสีให้มันสวยๆนะครับ เบื่อสีเดิมๆนะครับ เรานะครับให้เรากดตัวกลับนะครับ ของโทรศัพท์มือถือของเราอะ ลูกลูกศรกลับอะกด โอ้ยขออภัยด้วย <coughs> กดกลับปุ๊บ นี่หน้าเกมจะเป็นแบบนี้ ดูที่ลูกศร ดูที่จุดแสดงการแตะของพี่กรณ์นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า อะไรนะ configuration อะไรไม่รู้ เนี่ยอันเนี้ย นะครับ แล้วก็กดอันนี้ touch นะครับ กดนี้ กดนี้ กด touch นะครับ เอาใหม่ กด touch แล้วก็ touch button button นะครับ อันที่สอง นี่ <coughs> หลายคนก็จะงงแบบนี้ เราก็อ่าดูกดใหม่ touch button เนี่ยเราดูเอ่อเห็นไหม เนี่ยพวกอักษรเนี่ยเนี่ยดูที่วงกลมนี่ก่อนที่เพื่อนวงกลม เป็นเอ่อของในเกม เนี่ยเช่นตัวเนี้ยเป็นตัวทิ้งปืน เดี๋ยวลองดู เราอยากจะเปลี่ยนสีเราดูตรงนี้ ข้างบน ดูข้างบนไว้นะครับ เราเออเนี่ยเลื่อนมา เห็นไหมดูดูที่สีด้วย ดูที่สี อยากให้เข้มก็เลื่อนเลื่อนตัวล่างสุดให้ เลื่อนตัวล่างสุดไปไกลๆเอ้ยไปให้สุด แล้วก็นี่อยากเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ผสมสีกันนั่นดูดู อ่ะจะเอาสีเขียว กดกลับ กลับ กลับ เฮ้ยลืมเซฟว่ะ เอาใหม่ดิ กด touch button ใหม่ ตัวอื่นก็ได้ เออเอาตัว สมมุติเนี่ยเป็นตัวยิงอะตัวยิง ก็กดเลือกสีที่ต้องการ เลื่อนให้เต็ม จะเป็นสีเข้มอ่ะพี่บอลมันเอาเอาเป็นสีฟ้าแล้วนี่อย่าลืมกดเซฟ นี่ตรงนี้ เซฟนะครับ นี่ เซฟ แล้วก็กดกลับ เราทำไปเอ่อทุกๆอันก็ได้ ให้มันเปลี่ยนสีเป็นสี <coughs> ให้มันเปลี่ยนสีเป็น สีฟ้า นั่น ดูดูที่รูปยิง ดูที่รูปยิง เป็นสีฟ้าแล้วนะครับ หวังว่าไม่งงไม่งงกันนะครับ เอาใหม่กดกลับ นี้ นับไปเลยนี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่อันที่สี่ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่อันที่สี่ หนึ่งสองอันที่สองแค่นี้ แล้วก็เลือกดูว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเกม ไม่ตัวเปลี่ยนกระสุนก็เลื่อนตรงนี้ให้สุด เปลี่ยนสีแล้วก็เลื่อนตรงนี้ นี้แล้วก็หาสีดู มานี่ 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 แล้วแต่คนชอบ แล้วก็กด save กด save ตรงนี้ กดกลับ กลับ แล้วก็อันที่สองเข้าเกมมาดู เปลี่ยนสีละ เปลี่ยนสีละ แค่นี้นะครับผม trick เล็กๆน้อยๆสำหรับพี่กรณ์วันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทุกปุ่มนะครับ อืม ก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ